โอไมครอนลูกผสมน้องใหม่ XE เข้าไทยแล้วหนึ่ง ดับเบิลยู เอช โอ เตือนแพร่ง่ายและเร็วกว่า หลังจากที่องค์การอนามัยโลกหรือ ดับเบิลยู เอช โอ ได้ออกคำเตือนเกี่ยวกับโอไมครอนสายพันธุ์ลูกผสม XE ที่แพร่เชื้อติดต่อได้ง่ายและรวดเร็วกว่าไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ทุกสายพันธุ์ที่เคยประสบมา เป็นสายพันธุ์ลูกผสมระหว่างโอไมครอนสายพันธุ์ย่อย บี เอ หนึ่ง และ บี เอ สอง ไม่ใช่เดลต้าครอน ซึ่งเป็นสายพันธุ์ลูกผสมระหว่างเดลต้ากับโอไมครอน ล่าสุด ศูนย์จีโนมทางการแพทย์ โรงพยาบาลรามาธิบดี ตรวจพบสายพันธุ์ลูกผสม XE จากการถอดรหัสพันธุกรรมทั้งจีโนม จากตัวอย่างส่งตรวจจากผู้ติดเชื้อหนึ่งราย และตรวจกรองพบสายพันธุ์ลูกผสมเดลต้าครอนอีกหนึ่งราย โอไมครอนสายพันธุ์ลูกผสม XE พบครั้งแรกในสหราชอาณาจักรเมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคม โดยมีการถอดรหัสพันธุกรรมทั้งจีโนม และอัปโหลดขึ้นไปแชร์ไว้บนฐานข้อมูลโควิด สิบเก้า โลกแล้วมากกว่า หกร้อย ตัวอย่าง ดับเบิลยู เอช โอ ประเมินว่าสายพันธุ์ลูกผสม XE มีอัตราการแพร่ระบาดเหนือกว่า บี เอ สอง ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างไรก็ตาม ยังต้องรอข้อมูลจากทั่วโลกที่ร่วมด้วยช่วยกันถอดรหัสพันธุกรรมทั้งจีโนมอีกระยะหนึ่งเพื่อการยืนยัน ตามรายงานของสำนักงานบริหารสุขภาพแห่งสหราชอาณาจักร หรือ ยู เค เอช เอส เอ ยืนยันเช่นเดียวกันว่า โอไมครอนสายพันธุ์ลูกผสม XE สามารถแพร่ระบาดได้รวดเร็วกว่า บี เอ สอง ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ และแพร่ได้รวดเร็วกว่าโอไมครอนสายพันธุ์ดั้งเดิมถึง สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ คงต้องอาศัยเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าสายพันธุ์ลูกผสม XE จะกลายเป็นคลื่นระลอกใหม่ที่ระบาดไปทั่วโลกและเข้ามาแทนที่ บี เอ สอง ได้หรือไม่ จากการถอดรหัสพันธุกรรมไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ทั้งจีโนม ในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของศูนย์จีโนมทางการแพทย์ โรงพยาบาลรามาธิบดี ตรวจพบสายพันธุ์ลูกผสม XE ในประเทศไทยแล้วหนึ่งราย อยู่ระหว่างการดำเนินการอัปโหลดขึ้นแชร์บนฐานข้อมูลโควิดโลก และเร่งแจ้งไปยังแพทย์ผู้ส่งตรวจทราบต่อไป